นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆค่อยๆมันดูดมันดูดตรงนั้นนะมันดูดมานี่มานี่ อันนี้ก็ได้นะ นี่ครับ บอดแล้วครับ นี่ครับ นี่เป็นบอร์ดใหม่ด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับ ก็ข้างในนี่ครับ นะฮะ หญ้าจะปกคลุมอยู่นิดนึงนะครับนี่ครับผมบอร์ดนะครับ คิดว่าน่าจะเจอตัวสวยๆนะครับผม ถ้าได้ตัวสวยๆก็คงจะโอเคนะฮะ ไม่น่าจะมีไข่นะครับ มีหรือเปล่าไม่มีนะฮะ โอเคปะเดี๋ยวเราลุยกันเลย นะครับมาเดี๋ยวผมจะใช้มือทดสอบด้วยมือนะครับวันนี้ มีตากล้องมาด้วย เดี๋ยวผมจะโชว์มือเลย ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันโอ้ยาบาด ใส่ล่ะ โอ้ดินขึ้นเยอะเถอะวะ โอ้ได้แล้วครับโอ้แต่ว่าแมงมุมนี่ครับได้แล้วครับโอ้โหกระดงสวย กระดงมาก่อนเลยโอ้แมงมุมแมงมุมเอาแมงมุมเอาไม่ต้องนะมันเดี๋ยวมันไต่เอาเอง นี่ครับโอ้โห
เอาใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า
นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยว นี่ครับ เดี๋ยวจะล้างก่อนครับ ใช้ได้เลยนะครับ เขียวปีเลย นี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูความสวยเขาครับ ใช้ได้เลยครับผมเกล็ดเนียนมากแล้วใส่ถุงนะครับถุงไหม ว่าน้ำร้อนนิดนึง ขุ่นด้วย นี่ครับ เอาไปตรงนู้นจะได้ไม่ย้อนแสง นี่ครับ นี่ครับผม ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ กระดงขาดนิดนึงไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไปทำสายนะครับ ไปเพาะพันธุ์ นี่วอร์ดครับ นี่ฮะ เพราะว่าโอ้ยผมเหยียบแล้วนะฮะ เฮ้ยเจอตัวแล้วครับ โอ้ย นี่เนี่ย โอ้นี่ใต้บอร์ดใต้บอร์ด เดี๋ยว เจอแล้วครับอยู่ใต้บอร์ดแล้วว่ามี แมงมุมด้วย ต้องเอาแมงมุมออกก่อน อยู่ใต้บอร์ดนะครับ เขาอยู่ในนี้แหละครับเดี๋ยว มีแมงมุมครับเอาไม่ได้แป๊บนึงต้องใช้ตะกร้านะครับ โอ้ ไหนวะ โอ้เสียดาย แมงมุมมาขัดก็เลยเอายากเมื่อกี้ โอ้พลาดนะครับเป้าหมายนี้ เฟล หาไหมโอ้วอดเจอวอดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับวอด นี่ครับวอด นี่ครับ โอ้ยวอดสวยนะครับตัวนี้ มุมหน่อยหลบมุมหน่อย โอเค สวยครับวอดตัวนี้ อ่ะโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวผมลุย จัดการเดี๋ยวลองใช้มือก่อนนะครับถ้าไม่ได้ก็ตะกร้านะครับ โอ้โหกว้างจัง อ๋อได้แล้วครับได้แล้วชนมือผมแล้วครับ นั่นแหละครับเห็นไหมครับ เพิ่มน้ำละ นี่ครับโอ้โห ใส่เบอร์เริ่มเลยครับ
ตัวเมีย
ตัวผู้โอ้โห ใสขนาดนี้ โอ้โห มาถุงมากัน ตัวเบอร์เริ่มเลยครับ อ้วนมากครับ ครับ ได้แล้วครับ ดูครับโอ้โหก้านเส้นย้อนใหญ่เต็มแน่น สวยครับ ฮะ โอเคเก็บกันครับ ได้แล้วครับหนึ่งคู่ โอ้ตัวเมียตัวนี้โอ้สวยสวย เด็ดมากเลยตัวเมีย ตัวผู้ก็สวย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอา นี่ก่อน ไหนๆ เอาถุงมาใส่ก่อน โอ้สวยมากเลยตัวนี้ คู่เขาเลยเหรอเนี่ย โอ้ตัวผู้สวย จะได้เก็บนิดนึงมันเก็บแตก ตัวเมียก่อนนะครับ ได้ตัวเมียที่สวยๆแล้วครับ นี่ครับ ตัวเมียสวยมากครับ ตัวนี้โอ้โหอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ความ ไอ้นั่นเขา ดูครับผมรายละเอียดเขา ชัดเจนมากครับสีสวยเกล็ด เห็นไหม
เห็น
นี่ครับ ท้องไข่นะครับ แก้มเขียวสวยกระดง ตั้งนะครับใหญ่ด้วยครับกระดง ถือว่าสุดยอดครับตัวนี้ very good เลย ทิ้งหน่อย เราเจอตัวเมียแล้วนะครับ นี่ครับผมโอ้โหดูกระดงนะครับ เขาซุกอยู่ในพื้นที่ช่วง หญ้านะครับผมใต้หญ้าตรงนี้ นี่นะครับผม ก็น้ำนิ่งเลยฮะ สวยครับผมดูกระดงนะครับ ก็คือตอนนี้ผมตามหาตัวเมียที่กระดงสวยๆนะครับ เพื่อที่จะไปทำสายต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวผม จะใช้มือในการจับเขานะครับ โอเคครับ โฟกัสไหม ค่อยๆนะครับ อาจจะมีการตกใจกันบ้างนะครับ เล็กน้อยนะครับ โอ้หลุดหลุดหลุด ได้แล้วครับ นี่ครับ เอ้า ในตัวผู้เฉย หรือเปล่า ตัวเมียหรือตัวผู้ โอ้ได้ตัวผู้นะครับผม ผมก็นึกว่าตัวเมีย เห็นตัวเล็กๆกระจิ๋วหลิว นี่ครับ เราได้เป็นตัวผู้นะ <laughs> เราไม่ใช่ตัวเมียนะครับผม โอ้โหกระดงสวยมากเลย ตอนแรกผมนึกว่าตัวเมียนะครับโอเคไม่เอาเราปล่อยดีกว่าไป นะครับจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็นี่ฮะเราก็ได้มา ตัวผู้นะฮะ2ตัวแล้วก็ตัวเมียอีก2ตัวนะครับเป็น1คู่พอดีเดี๋ยวเราจะไปไขว้กันนะฮะไขว้กับพวกทรงเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ปลา มันเครื่องใหญ่ขึ้นนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก็ปลามันจะออกมาดูสวยไหม โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย